เอาไปถือไปไกลๆก็ได้
โอเคครับ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู พี่สองคน กำลังหาหอย งมหอยหอยกาบ มีหอยกาบหอยขมนี่แหละครับ มาเจอพี่สองคนครับ ก็เลยขอเขาถ่าย
น้ำลึกไหมพี่
ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ
ไม่ลึกครับ
แค่นี้
ประมาณเนี้ย
แค่อ๋อแค่เอว
ตอนนี้น้ำกำลังลง
พี่เขาก็งมได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งกะละมังแล้ว หอยกาบก็ พอดีนะ ใหญ่พอได้อยู่
เข้าไปหน่อย ได้
เป็นคลองสาธารณะนะครับ คลองนี้จะเชื่อมต่อกับ อืม แม่น้ำ แม่น้ำท่าจีน คลองเส้นนี้จะเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีนนะ จะเห็นว่าจะมีเนี่ยครับน้ำจะใสมากเพราะว่าเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน
อืม ตอนนี้งมได้เรื่อย
ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐม อำเภอสามพราน แถวแถววัดไร่ขิงนะครับ เป็นคลอง สาธารณะนี่แหละ น้ำไม่ลึกนะ น้ำก็จะประมาณ ประมาณเอวนี่แหละครับ พี่เขาก็ งม โอ้ มีเชือกผูกไว้กับตัวด้วย แล้วก็ผูกไว้กับกะละมัง เป็นเทคนิค ที่ดีมากนะ ผมว่างมหาหอยใช้กะละมังอย่างเงี้ย ลอยน้ำได้ดีมากครับ เพราะว่า ตรงก้นกะละมังไง มันใหญ่ครับ มันก็เลยสามารถลอยน้ำได้ดี ถ้าเอากระแป๋งไปเก็บงมหอยเงี้ยครับ ผมว่า มันจะคว่ำได้ ดูแล้วพี่สองคนนี้น่าจะมืออาชีพอยู่ครับ น่าจะหาบ่อย ถามพี่สองคนก็พี่เขาบอกว่าเขามานานแล้ว
ก็เหมือน
มาพักใหญ่ๆแล้วแหละ
มาแบบเช้า
เนี่ยพี่เขาก็งม งมได้เรื่อยๆนะครับ หอยเยอะมาก
เต็มเลย ใช่ครับ ใส่ปลาขาวเนี่ย
เราจะมาดูกันยาวๆเลยครับ พี่เขาบอกว่ามีหอยเนี่ยมันจะมีมีตลอดคลองเลย ไม่จำเป็นว่าจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ไม่เจาะจงนะครับ มันมีไปทั่วเลย
น้ำไปตรง
นะครับ พี่ก็มุดไปแล้วก็ เอาขึ้นมา
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย
ตัวใหญ่ด้วย
เนี่ยตัวกลางนี่ตัวใหญ่อยู่
พี่ลองโชว์ โชว์กล้องให้ดูหน่อยครับ
ครับ
งมได้ โอเคครับ
ที่แบบ
หอยมันมีทั่วไปหรือว่ามันมีเป็นบางที่อะพี่
ทั้งทั้งคลองนี่ครับทั้งคลองนี่ครับ
ทั่วไปเลยนะ งมไปก็เจอนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่ก็ว่าจะว่าจะพอแล้วเหรอพี่ <laughs> มานานแล้วเหมือนกัน
อืม ผมเป็นพี่ วนอยู่ตรงเนี้ยสองรอบแล้วผมนึกว่ามันมีมันมีแค่ตรงนี้ไง
เปล่าเปล่า
อ๋อ
ทั่ว
ทั่วหมดเลย
นู่นผมงมไปยันนู่นมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
นู่นรถพวกผมจอดอยู่นู่น
รถจอดอยู่นู่น
โอ้ผมว่าอยู่เห็นรถสีแดงๆเห็นรองเท้า
ฮะ ครับ
นี่ก็ครึ่งกะละมังแล้วนะ
จะเต็มแล้วพี่
อืม
นี่
โอ้
เยอะเยอะหอยพี่เนี่ย
โอ้ยืนงมมาจากตรงนู้นนะ
ก็งมไปเรื่อยๆเอาไปผัดพี่
พี่ไปทำอะไรกินนะ ผัด
ต้มแล้วก็แกะออกแล้วผัด
อืม
อีแก้ว
มันมีดินไหมเอาไปทำเลยเหรอหรือว่าแช่ไหมค้างคืนไหม
ไม่ต้องแช่ก็ได้นะพี่หอยกาบนี่มันไม่ค่อยนี่
อืมไม่ค่อยมีดินนะ
ใช่ต้มแล้วแงะเอาแต่ตัวมันมาผัด แล้วแต่คนเขาทำกินกันนะ เนี่ย มาเยอะ มาเยอะก็มีอ่ามีมีเอาหอยขมปะล่ะเอาทำอะไรอ่ะ ลุงบอกเขาไม่สูบบ่อยเลย
สู้ทำไม
เอาแต่ก่อนเขาสูบ
โอ้เกียนเข้าทุ่มคอ
เหรอ ถ้าเขาลอกใหม่ดีๆนี่กูว่า น่าจะดีนะพี่ไปฝั่งนู้นอีก ดูหอยโข่ง อ๋อเอาไปเอามาตะเกียบอุดมัน
พี่ผมขอดูกระมังใกล้ๆหน่อย รบกวนหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์หอยหน่อย
เอาไปถือไปไกลๆกัน
โอเคครับ